น้องก็บอกว่าบ้านคนขับรถอยู่ อืม เออ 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 เป็นยังไงครับตอนเรา
ซาบซึ้งหัวใจมากค่ะที่
คือพวกนี้มันจะชอบอยู่กับพวกใยแมงมุม ใยแมงแมงมุมเก่าๆ อันนี้เตรียมตัวเดินป่า
ไม่ได้แตกแถวนะ อันนี้คือการ
ไม่ มันมันมันคือดอกอะไรเหรอคะ
ดอกก๊อกมงครับ
ก๊อกมง ก๊อกมงนะคะ พี่เขาบอกกินแล้วซุ่มคอเหมือนกินสเต็ปซิล กินเข้าไปทั้งดอกเลย กินเข้าไปอ่ำ พี่ถ่ายน้องน้องจะกิน น้องจะกินให้ดู
แต่ปั่นกลุ่มอื่นแน่เด้อ
มึงมดแป๊บนึงน้องเขาจะกินให้ดู
ยืดยืดให้กล้องดูหน่อยครับ เป็นเป็นดอก
ไปแล้วค่ะ
เรียบร้อย
รีวิวรสชาติเป็นไงคะ
ฝาดแล้วก็เปรี้ยว
ฝาดแล้วก็เปรี้ยวนะคะ
บอกว่ามันจะเปรี้ยวแล้วชุ่มคอด้วยใช่เออใช่ใช่ชุ่มชุ่มชุ่ม
ชุ่มคอ
ชุ่มจริงชุ่มจริง
น่าเสียดายนะคะพิธีกรไม่ได้กินค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป จุดชมวิว ผมไม่รู้ผมจะไปอยู่ไหน ทุกคนถ่ายรูปกันหมดเลย เจริญเติบโตได้เอาเป็นว่าแถวนี้ปลูกได้ แถวนี้ปลูกได้ เขาเจอพืชใหม่กันอีกแล้วค่ะแต่ว่าเราไปไม่ทันเขาอีกแล้ว น้องข้างหน้าบอกว่ามันคือเส้นคูนาฟ่า มันคือข้าวตอกฤาษี ข้าวตอกฤาษี เหมือนได้อะ เหมือนได้ที่เอาไว้ถักอะ ที่ น่าจะกินได้อีกแล้วโอ้อันเดิมนี่หว่า อันเดิม อันเดิมอันเดิม มันคือก๊อกก๊อกก๊อกมอง ค่ะ
หยิบมาให้กล้องดูหน่อยยื่นมาดูระยะ
ถ้าบานแล้วจะเป็นนี้แต่ถ้ายังไม่บานจะเป็นนี้ ไม่กินให้ดูนะเพราะไม่กล้ากิน จะถือไปเรื่อยๆ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ อยู่หน้าก็เดินช้า อยู่หลัง ก็เดินโคตรช้า แต่ไม่เป็นไรเราชิล
อืม ไปเดิน
กล้วยไม้อะไร <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นกล้วยไม้อะไรแต่ว่าตรงนี้มีกล้วยไม้แบบว่าเป็น กล้วยไม้เยอะนะแต่มันออกดอกแค่ออกเดียวเอ้ยดอกเดียวเอ้ยเอ้ยถูกแล้ว ต้นกำเนิดแม่น้ำเลย ในน้ำ อ๋อนี่น้ำ ไม่เป็นไรเหนื่อย เหนื่อยเลย ไม่ อิสระ นี่รอยเท้าไดโนเสาร์ทั้งนั้น ไดโนเสาร์เคยมาแต่แต่เหมือนเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่
ถ้ามันมีจริงๆนะเขาคงจะกั้นหรือไม่งั้นก็มีป้ายบอกเหมือนกับเมื่อกี้นี้แล้ว แหมเชื่อคนง่ายจัง
อ้าว
<laughs>
รอยเท้าไดโนเสาร์ แต่ว่า ถ้าไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่ทำไมเราถึงเจอ ฟอสซิล
มันเหี่ยวไหมนี่หรือมันตายไหม
ไม่ตายค่ะ
เพราะมันเหมือนกับปะการังมันแข็ง
ค่ะ
เออหนูซูมเข้าไปหน่อยว่า
ขาวๆยังไม่ตาย
อันอันขาวๆมันไม่ตายแข็งเหมือนกันไหม
อยากสิให้หูซะแนว แข็งค่ะ มันมีหน้าที่ทำอะไรอ่ะ หรือมันขึ้นมาตรงบริเวณที่ชื้นเฉยๆ ไม้ดิน
ค่ะกล้วยไม้ดินลูก
กล้วยไม้ดิน
กินไม่ได้
กิ่งไม้ไล่กล้วยไม้ลิงกิ่งไม้ไล่
เนี่ยกล้วยไม้ดิน
ซูม
มันก็ยัง ขึ้นให้เราเห็นบ้าง
แต่ว่ามันโดนแดดเยอะ
โดนแดดเผา
โอ้ยลำบาก
โอ้ลำบาก ดูลำบาก แบบไหนที่จะลำบาก แบบไหนที่จะลำบาก
เหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เอื้องดอกจะสีเหลืองเวลาที่มันออกมันจะเหลืองไปหมดเราเรียกว่าเอื้องดอกเอื้องแดงมากสีมันสวยแล้วก็หอมมากด้วย
มันเหมือนเอ
มันก็เฟือง
เหมือนมะเฟืองใช่ไหมคะหนูกำลังจะบอกว่ามันเหมือนมะเฟืองเลย
เด็กกินไม่ได้ด้วย
ออกเมษาเหมือนกันไหมคะครู
แต่ว่ากุหลาบพันปีไม่ใช่นะมันออกมันออกมกรากุมภา
อ้าว เดือนนี้เดือนกุม
ออกไปแล้วหรือเปล่าหรือบางอันยังไม่ออกนี่ไง มันก็ยังเป็นตุ่มๆอยู่ ดูไหมอ่ะนี่เห็นไหม ดอกมัน
อ๋อมันกำลังจะออกดอก
กำลังจะออก
งั้นเราต้องอยู่สักอาทิตย์หนึ่งค่ะหนูว่า ทันดอกไหมอยู่
โนโนอันผูกเชือกรองเท้าที่หนูโน อยากจะเหยียบลง
ปกติแล้วตอนเช้าจะหอม ตอนนี้มันไม่ค่อยหอม
ไม่หอมแล้ว
แต่มันไม่ใช่เอื้องอันที่ครูว่านะ ไอ้นี่มันเป็นอีกแบบ
แต่ว่าเป็นเอื้องเอื้องเหมือนกันเหรอคะ กล้วยไม้ดินที่ชื่อเอื้อง
ไอ้นี่ก็สีม่วง สีม่วง แต่อันนี้สีขาว
หมายหมายถึงดอกมันเหรอคะ
ดอกค่ะ นี่ไอ้นี่สีม่วง
อันนี้ไหมคะ
ต้นเอ็นอา ไม่ อันนี้ไม่ใช่
อ้าว
ดอกใหญ่สวยงาม ไอ้นี่กุหลาบพันปีสีขาว
อะไรนะกุหลาบพันปี จริงๆเราควรอยู่ต่ออีกสักเดือน อ๋อไม่ใช่ ไม่อยู่ Who made this Who made this
ว้าว กำลังจะ
กำลังจะค่ะ หนูถึงบอกว่าเราควรอยู่ต่อ ครูคะแต่ทำไมดอกมันจะเป็นดอกสีอะไรเหรอคะ หอหน้าอุตสาหด้วยครับนี่
เรายัง ไม่ไปไหนเลย
แต่เราแต่เราไม่ขึ้นนะเราเอาเราให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นที่ดูวิวแต่เราไม่ขึ้นเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้เหนื่อยเดี๋ยวเดินไม่ทันเขาด้วย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ลงบันไดผิดท่าเส้นตรงนี้
ตึงเหรอ
ค่ะ
ไหวไหม
เห็นไหม
ยามาด้วยนะ
มียานวดนวดสดตรงนี้ได้เลยถึงจะไม่มีใบประกอบแต่ว่า
อย่าเลย
ไม่มีใบประกอบแต่จับเส้นได้อยู่นะไม่รู้ถูกเส้นไหม
ไปเร็วมา
<laughs>
ไปกันเลยเนี่ย
นี่แหละความรู้สึกของผมตอนเดินตามหลังพวกคุณ แล้วแต่ชมวิวอยู่อันนี้ขี้ช้าง เห็ด เห็ด เห็ดเห็ด เห็ดอยู่ตรงป้ายน้ำค้าง ไม่รู้เห็ดอะไรด้วย ตรงนี้เหมือนช้างเลยค่ะครู ครูมาดูตรงนี้
ใช่มันง่วงใช่ไหม
งวงมัน
เออ
ป๊าดแป๊บเดียวเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วแม่
แต่เราไปไงอ่ะ
เดินไปเรื่อยๆ
เราชิว กุหลาบแดง กุหลาบแดง เลยไปอีกสองร้อยเมตรค่ะ
อยู่กับครูผู้หญิงทุกคนค่ะ เฮ้ยเรากลับมาที่นี่ ที่แรกเริ่ม เพราะว่าหนูจำทางได้ค่ะ
ออกแนวเก่งอ่ะ
ไม่ค่ะครูหนูโม้ไปงั้นแหละ นี่บ้านช้าง ก็คือที่นี่เป็นบ้านช้างนั่นเองจบ
แต่แต่เขาบอกว่าโชคดีนะคะที่เจอ อะไร
ช้างอะเหรอ ถ้าเจอนี่คือมุดตรงเนี้ย มุดแล้ว หินมันวอแต่ว่าในกล้องไอ้นี่ไม่ค่อยเห็นค่ะ
อืม
นิดหน่อยเห็นอยู่นิดหน่อย
เออนะมันจะไปนั่นเพิ่มอันนี้หน่อย
ก็ถ่ายสิ ป่า
ไม่มีคำพูดปลอบใจ
เอามา
ก็สิตามทันบ่ โอ้โห
บอ
พวกผมห่างเป็นโลผมตามทัน
พวกผมห่างเป็นโล
กด โทรศัพท์ใครอ่ะ โทรศัพท์
ถ่ายรูปให้แม่ดู
อันหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปหนู
แชะ
หนูต้องมาหมวดเค็ม
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงนะเอา
ไปครบเอาเด้อ
อันนั้นเป็นวิดีโอไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะครบเอาไงของแม่เป็น
ไฟเดือนห้า เอา
เป็นสีชมพูเลยเหรอ
เห็นสีชมพูเลยค่ะเนี่ย แสดงว่าชมพูมาก
จนออกปกติถ่ายอื่นไม่ขึ้นนะฮะ
นี่เห็นคิวซี่เป็นสีชมพูคือสวย
แล้วก่อนหน้านั้นมายังไง
ทางตันค่ะ
ฝั่งนู้นเลย
ครูคะ กลับไปหาพี่เขา ให้พี่เขาพาออก
หรือว่ากลับอีกทางหนึ่งหรือเปล่า
ไปดู
แต่ถ้าชนะการแล้วตรงนั้นจะเยี่ยม
น้องมายูอยู่ไหน
ฮะ อยู่นี่
นี่ไง อารมณ์สัตว์ หนึ่งสองสาม
งา
อย่างไร
เสือ เอาครูคะ
ถ่ายเลย
มัน มันไม่โฟกัส
ไม่เป็นไร ต้องหันหน้าไปทางไหนวะ
ก็ครูมานั่งตรงไอ้เฟิร์นนี่ค่ะ โอ้โอ้
ไม่ต้องตกใจ แต่เดี๋ยว
โอ้สวนกุหลาบดีกว่า สวนกุหลาบ
อะไรสวนกุหลาบ
สวนกุหลาบบ้านเรา
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่
โอเค
ไอเนี่ยคอนเทนต์ไอเนี่ยรูปที่ถ่ายบทสนทนาที่คุยกัน ยังรอยังเท
หนูหนูพากย์เสียงด้วยใช่ไหมหนู
ยังรอยังแล้วครูไปใส่คำคม ชีวิตไม่มีอะไรมาก แค่มาเดินป่าก็พอแล้วจังสิ หนูเห็นหนูเห็นผู้ใหญ่เขาชอบพิมพ์อย่างนี้กัน
เนี่ย
ฉันได้ไปอาบน้ำแล้วครับ